สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่
อยู่ที่ไหนนะ
เขาใหญ่
เขาใหญ่ เดี๋ยวเราพาไป
เขาใหญ่
โอเค แล้วเราพักที่ไหนเนี่ย
ที่เขาใหญ่
เขาใหญ่เดี๋ยวเราพาไปดูที่พักเนาะ
ชื่ออะไรนะ
เอา
เพชรน้ำค้าง
ปิ้ง <laughs> เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ ปิ้ง <laughs> ถึงแล้วโอ้โห สวยมาก นี่เลย ไปดูซิ น้องอาชิกับพี่อายอยู่ไหน เฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะ ที่นี่เป็นยังไงบ้างอ่ะ
เปิดตู้เย็นเลยสวยมากเลยค่ะ
เป็น หรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห
มีเตียงนอนด้วยไปชม
อ่ะพาไปชมมาพาไปรีวิวหน่อย เดินได้เลยจ้ะเออ
อันนี้จะ เป็น
เป็นอะไรจ๊ะ
ตรงนี้
ห้องน้ำใหญ่มาก
กำแพงแบบ
อ๋อเหรอโชว์กำแพงด้วยเหรอ
นี่ดู
อ่ะไปดูห้องน้ำสิ
แล้วตรงนี้เป็นห้องน้ำแล้วตรงนี้คือผิวหนังเท้ามาก
อ่ะ อ่ะ
เท้ามาก
อื
แล้วก็
ม
ตรงนี้คือรูปหมา
รูปอะไรนะ
นก
รูปหมาเหรอ
แล้วตรงนี้
อืม สวยมาก
เขาปั้นเป็นหมา
อะไรนะ
เขาปั้นเป็นหมา
หรอ
ตอนนี้เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ เหมือนที่บ้านเราเหรอ
ใช่
<laughs>
หนูขอเปิดดูหนัง
โอเคได้
เปิดไม่ได้
เออทำไมอ่ะ นอนหลับสบายเลยนะจ๊ะ
นุ่มมาก นุ่มสุดๆเลย นี่ต้นกล้วยเหรอ
ตอนนี้นะจ๊ะเราก็อยู่ในสวนนะจ๊ะ
ไหน
มาดูจ้า
ได้แบบ
เราจะมีอะไรบ้าง
มาดูกันจ้า
เนียนนั้นด้วย
มาดูจ้า
มีต้นอะไรบ้างแนะนำหน่อย
ที่เห็นเห็นนี่มะพร้าวแล้วหนึ่ง
มี
มีอะไร
ต้น
เรากำลังไปดูต้นมะขาม
จะได้ไหม
อันนี้คือต้นทุเรียนนะจ๊ะ
มีอีกเหรอ
ชี้ก๊อกน้ำ
<laughs> ชี้ยาเปิดเดี๋ยวน้ำท่วม
เปิดนะเดี๋ยวนะ
น้ำเปิด น้ำพุ่งเลยนะ
อืม
น้ำพุ่งไปถึงตรงนั้นเลย
เอ้า
อ้าวคืออะไรถามหน่อย 6 7 เนี่ย
ใช่
6 7 ก็คือเป็นหลัด ดอกใหม่
สีแกน่าจะเถียมนี่ไหมเนี่ยเถียมนี่ไหม
อันไหน
ฟังนี้แต่แค่นี้
ในห้องนี้
ต้องฟังนู่นอีก
ในห้องหนูมีแต่
ฟังนู่นอาจจะเยอะ
six 7
แต่ฟังเนี้ยจะมีแค่นี้
นี่แนวนี่เหรออ๋อข้างล่างนู้นห้องคนอื่น
ใช่ค่ะ ใช่เนี่ยติดกันสองห้องตั้งเลยฟังเนี้ย
อืม
แล้วก็จะมีคนที่มันคนที่มันบอกว่ามัน
นี่น่าจะเป็นต้นทุเรียนนะใช่ไหม
ทุเรียนจ้า
ชี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ป่า
อยู่ในป่าเลยเหรอ
มาอยู่ในสวนทุเรียนค่ะ
นี่ เรา เจอแล้วต้นมะขามหวาน
เดินป่าเหรอ
นี่จ้ามะขามหวานมาเก็บกันเลยค่ะ
มาชิมกันซิมะขามหวานไปเร็ว ชิมมะขามหวานกันหน่อย
ลูกหกเจ็ดลูกมือ
ลูกหนึ่ง
ฮะ
ต้นเลมอนหรือต้นอะไรนะนั่น
เอาชี้
<laughs> โห
เอาอันนี้เลย
นู่นเอาอันใหญ่ๆหน่อยดิ
นี่ไงนี่
อันไหนอันไหนจากอัน
ขึ้นไปขยบ
ขยมมาบามเลย
มันน่าจะยังไม่ได้นะ
บาม
ไม่มันต้องข้างบนมันซุกมันต้องย่อมหรอก
เอาบามปลาขึ้นไปขยม
นี่ลูกอะไรวะ
ไอ้นี่ไงเลมอนนั่นน่ะ
เลมอนจ้า
คุณยายเด็ดมาแล้วจ้ะ
ไม่พอจับตึงมันรุด
ใช่เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวลูก
อุ๊
มันเหยียบเลยอ่ะ
ก็เก็บไปตัดไม่ได้นี่ลูก
อ๋อมันตกลงมาป่ะคือใช่
นี่นะจ๊ะ
ว่าไม่ตก
แต่ว่าไม่น่าจะสุก
อืม
ไม่ซุกก็ว่าเดี๋ยวชิมดู
เป็นไง ชิมดิ
เฮ้ย
อร่อยนะ
เฮ้ยในป่า
ในป่าเหรอ
หวาน
ต้องคมถ้าย่อมหมายถึงมันจะล่น
จริงเหรอ
อะไรหนูอยู่ในป่า
ไหนไอ้ที่มันซุกอ่ะ
เจ้ายก
แกะอะไรอ่ะอุ้ย
เฮ้ยชี้แกะมะขามได้
ไหนลองกินดิ
ให้บามชิมดิ
เอาอีห่าเป็นลาวะวะ
มา
ชี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่คาเฟ่เครื่องบิน
คาเฟ่เครื่องบินใหญ่มา
เราจะพาขึ้นไปข้างบน
ก
ใช่
รอก่อนนะครับ
อันนี้คือทางขึ้นคาเฟ่ ใช่ มีตั๋ว
ปะมีตั๋วด้วยเหรอ
กลับด้วยนะ
มีอีกเหรอ
โอ้โห หมดแรงแล้วเหรอหรือยังไงหรือเฉียว
มันเฉียวมากอ่ะ
A69ได้นะครับออเดอร์ A69ได้นะครับ
เราอยู่บนปีก
มันปีกเหรอ
ออเดอร์ A69ได้นะครับออเดอร์ A69
หนู
นี่เขาเก็บไอ้ลูกนี่ แบล็คเบอร์รี่สีดำ ลองเก็บลูกสีดำๆนะลูก
ทำไมอ่ะไม่เก็บสี
สีแดงมันเปรี้ยว
ยังไม่สุก
เนียนแบบนี้ถึงจะ
สี
บางบาทมันนะบางหนามนะลูก
หนามนะลูกหนามนี่มานี่นี่สีดำอยู่นี่ลูก นี่ ถึงไหม
ไม่ถึง
อ่ะพ่ออุ้มหน่อย
หนูเก็บถึง
นี่พี่
อาชิเป็นคนถือก็ได้ เดี๋ยวพ่อเก็บให้นะ
ขอลูกเด็ดหน่อยนะอยู่ข้างบนน่ะอุ้ม
มันมีหนามอ่ะ
มันมีเป็นมันเป็น
พี่ดูดิ
อะไรนะมันเขาเรียกว่าอะไร ขนมัน
อ่ะ
ไม่ขนเหมือนพ่อเลย
อ่ะเด็ดเลยสีดำ
เด็ดแต่ดำ
นี่ไงลูก
อ่ะนี่อาชิ
ไอ
อันนั้น
หยิบอันสีดำๆไหมหยิบเลยหยิบเลย
มันมีหนามง่ายมาก
ไม่ใช่หนามหยิบเลย
น้องไม่กล้ามัน
อ๋อ
ตอนนั้นคืน
อาชิ ชิครับ
ตอนนั้นคืนมันจะมีผีของปลอม
อย่าหลอก
ไม่ได้หรอก เขาจะตัด
จับแน่นๆลูก
สวัสดีปีใหม่ 2569 นะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aheye&Ahsi ด้วยนะ
บายบาย